สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlClAL ครับ ได้เวลาเกี่ยวหญ้าให้งัวครับ อันนี้เป็นหญ้าคันแท หญ้าคันแทยาวๆ ครับ เกี่ยวให้งัวกิจวัตรประจำวัน นี่ครับ คันเขามาอยู่บ้านก็คือต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ เป็นงานปกติของผม เกี่ยวหญ้าไว้ให้งัวครับ ชีวิตประจำวัน เกี่ยวหญ้างามหลาย มันบ่มีผู้ใดเอางัวเอาหยังเข้ามา เพราะว่าเฮามีงัวอยู่แล้ว คนอื่นเขาก็บ่กล้าเข้ามา ฝนตกเพิ่งหยุดครับ เมื่อกี้ตกแฮงนะ หญ้างามๆ หญ้างามๆ เลยครับ วันนี้ก็จะเกี่ยวตั้งข้างไป งามครับ งาม โอ้ ปวดแอวอยู่เด้ครับ แต่ก็ต้องสู้ เนี่ย ใจมันมักทางนี้ครับพี่น้อง ใจมันมักทางอยากเลี้ยงงัว อยากเป็นฟาร์มเจ้าของ พยายามสิเก็บเล็กเก็บน้อย ซื้อปีละตัวละใดเพิ่มไป หญ้างามงามครับ หญ้าธรรมชาติ เดี๋ยวพาพี่น้องมานี่จักบาทหนึ่ง มาเอาหน้านี่บัดทีนี้ นี่แหละครับ มันงามทีเดียวพี่น้อง งามคัก เนี่ย คันบ่มีงัวมีหยังก็ตัดถิ่ม เสียดาย ซื้อมาไว้ เมื่อยแน่ก็ยังไคอยู่ พี่น้องเคยเกี่ยวบ่ครับเนี่ย เคยเฮ็ดจั่งซี้บ่ เนี่ย เคยเฮ็ดคือผมเฮ็ดบ่ พี่น้องเคยลำบากคือผมจั่งซี้บ่ ชีวิตผมมันลำบากมาแต่น้อย ใหญ่ขึ้นมาก็คือบ่ทำตัวหรูหราครับ บ่ทำตัวที่แบบว่า <coughs> บ่เคยทุกข์ สมัยยังน้อยๆ พี่น้องเอ้ย เลิกเรียนมาขี่ควายไปเลี้ยง แต่ยังน้อย ลำบากคัก ลำบากก็ซ่างหัวมันเนาะพี่น้อง มันเคยมาทุกข์มาแต่น้อยล่ะ ลำบากส่ำนี้บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวผมหยับกล้องแป๊บนึงครับผม ขออนุญาตเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ชีวิตเคยลำบาก ก็ลำบากมันต่อไปโลดเนาะ ขอให้มีทรัพย์สิน ขอให้มีทรัพย์มีสินไว้ ลำบากก็ซ่างหัวมัน สู้คือเก่าล่ะกับชีวิตนี่ บ่ยอมแพ้ครับ เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ FC เคยติดตามผลงานครับผม เคยลำบากมาแต่น้อย มันก็ต้องสู้ครับ ครับผม บรรจุหญ้าจักบาทก่อนบัดทีนี้ เนี่ยครับ พาพี่น้องมาสู้มาลุยครับ เบิ่งวิธีการยามอยู่ไฮ่อยู่นา <coughs> ชีวิตมาอยู่บ้าน แต่ก่อนนี่ นาท่งที่ผมอยู่อยู่นี่ครับ พี่น้องฮู้ว่าพ่อผมซื้อไว้เท่าใด ราคาสมัยนั้นครับ เนี่ย สมัยนั้นจะบ่แพงครับ ซื้อราคาประมาณ 2,000 บาทครับ สมัยพ่อผมซื้อไว้ สมัยนั้นที่ดินแปลงนี้บ่มีไผอยากได้ครับ เป็นหยัง พี่น้องเบิ่งเอา ที่ดินติดภูเขา เมื่อสมัยก่อนจะเป็นคอมมิวนิสต์อยู่เต็มเลยครับ ภูนี่ คอมมิวนิสต์จะอยู่เต็มเลยครับ พออยู่มาคอมมิวนิสต์หายปุ๊บ พ่อผมก็สามารถมาบุกเบิก มาเฮ็ดเป็นที่ไร่ที่นาครับ พ่อผมซื้อตอนนั้นราคา 2,000 บาท 97 ไร่ครับ 2,000 บาท ซุมื้อนี้ ถ้าผมว่า 10 ล้าน ผมก็ขายได้ครับ แต่ผมไม่ขาย ผมแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกขาย ล็อกละ 20 ไร่ 20 ไร่นี่ ผมขายได้สบาย แต่ผมไม่ขาย 97 ไร่ผมจะเก็บไว้ครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ FC พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้แหละครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL นะครับผม ขอบคุณมากครับ